จอดรถ ข้างสวนลุมครับ ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลจุฬา ระหว่างรอ จะไปเดินเล่นในสวนลุมครับ แดดแรงมาก มีรถไฟฟ้าผ่านมา ฝั่งโรงพยาบาลจุฬาครับ ตรงข้ามสวนลุม จะเข้าไปเดินเล่นในสวนลุมรอครับ อันนี้ท้องฟ้าแจ่มมากครับ โรงพยาบาลจุฬาครับด้านนี้ ระหว่างรอ ไปนั่งสูดโอโซน ไปเดินเล่นในสวนลุมกันดีกว่าครับ นั่งรับ ลมเย็นๆ สูดบรรยากาศดีๆในสวนลุมครับ สูดโอโซนหน่อย ที่จอดรถสวนลุมฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลจุฬาครับผม มีประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ อันนี้แดดแจ่มมากเลยท้องฟ้า ท้องฟ้าแจ่มมาก ไปนั่งเล่นในสวนกันครับ ประตูฝั่งนี้นะครับ ห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มสุราห้ามเล่นการพนันห้ามบินโดรน ห้ามทำอนาจาร ห้ามหมดเลย เข้าประตูฝั่งโรงพยาบาลจุฬานะครับ ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ฝั่งโรงพยาบาลจุฬาครับผมเข้ามาประตูนี้ ต้นไม้ร่มรื่นมาก สวนลุมพินี ต้องซื้ออาหารปลามาให้ปลาหน่อย ห้ามให้อาหารนกพิราบนะครับ เพราะนกมันเยอะ นั่งเล่นตรงนี้ รับลมเย็นๆครับ นั่งพักไว้ก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีโอกาสมานั่ง ในสวนลุมครับ เข้ามาจากประตูฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลจุฬานะครับ ฝั่งด้านตะวันตกของสวนลุมพินีนะครับ อีกด้านฝั่งตะวันออกก็จะติดถนนวิทยุนะครับ ด้านนี้ฝั่งตะวันตกของสวนก็ติดถนน ราชดำริครับผม อีกด้านหน้าของสวนลุมที่มีรูปปั้น รัชกาลที่ 6 ก็จะเป็นถนนพระราม 1ครับ พระรามหนึ่ง ไม่ใช่สิ พระรามสี่สิลุงอย่างงง ด้านหน้าคือถนนพระรามสี่นะครับ ที่วิ่งผ่าน ตรงอนุสาวรีย์ร.6นะครับ ส่วนด้านทิศตะวันออกคือ ถนนวิทยุ ด้านนี้คือด้านหน้าโรงพยาบาลจุฬาคือถนนราชดำริครับ ที่ตรงก็ไปถึง เซ็นทรัลเวิลด์ ถึงแยกราชประสงค์ แยกพระพรหมตรงไปประตูน้ำนะครับ เส้นนี้ราชดำริ ต้องไปรับเจ้านายที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ แต่ว่ามาแวะตรงนี้ก่อน นั่งรับลมเย็นๆครับ นั่งดูรถไฟฟ้าผ่านไปผ่านมานะครับ มุมนี้ ฝั่งโรงพยาบาลจุฬานะครับ ก็จะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านตรงนี้ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ ในสวนลุมครับ 11 โมงกว่า แต่ว่าไม่ค่อยร้อนมากครับในนี้ ต้นไม้มันเยอะ เข้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์หน่อยครับ เอามาสูดโอโซนในสวนลุม ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปเจอที่ไหนที่น่าสนใจแปลกใหม่ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูกันแล้วกัน ก็อยู่แถวๆนี้ใกล้ประตูทางออกนี่แหละครับ มานั่งรับ อากาศบริสุทธิ์ในสวนลุมพินีครับผม ระหว่างรอ งานคนขับรถครับ เจอตรงไหนน่าสนใจก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับผม จัดไปโอเคครับ บรรยากาศบึงน้ำในสวนลุมนะครับ หน้าประตูทางเข้าก็จะมีขายอาหารปลาอยู่นะครับสำหรับมาให้อาหารปลา ปลาเยอะมากเลยในนี้ปลาตะเพียนปลาดุก ปลาสวาย แต่ว่าไม่ได้ซื้อเข้ามาครับ ไม่มีแบงค์ย่อย ไม่อยากไปสแกนซื้ออาหารปลา 20 บาท 30 บาท ท้องฟ้าสดใสมากครับวันนี้ สวนลุมพินีประตูทางเข้าฝั่งโรงพยาบาลจุฬานะครับ ก็จะเห็นเป็นมุมนี้ ก็จะมีคนให้อาหารปลาอยู่ทางด้านโน้นครับ แต่เขาไม่ให้อาหารนกพิราบนะครับ เพราะว่านกพิราบมันเยอะ มุมนี้ก็จะเห็นด้านในนะครับ ที่เห็นตึกสูงๆก็คือถนนวิทยุนะครับ ฝั่งด้านโน้นถนนวิทยุด้านหลังสวนก็จะเป็นถนนสารสินนะครับ ที่เชื่อมระหว่างถนนวิทยุ กับถนนราชดำรินะครับ ถนนสารสิน ก็เรียกหลังสวนนะครับโซนนั้น โซนหลังสวนครับ อันนี้คือที่เห็นตึกสูงๆคือ The One Bangkok ครับโครงการนี้ ที่เมื่อก่อนสมัยก่อนเป็นที่อยู่ของโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปเขาชะโงกจังหวัดนครนายก เมื่อก่อนตรงตึกสูงๆนี้ครับโครงการ The One Bangkok คือที่อยู่ของโรงเรียนเตรียมทหารเก่านะครับ 20-30 ปีที่แล้วครับผม ฝั่งนั้นก็คือ ฝั่งถนนพระราม 4แล้วก็ถนนวิทยุ สี่แยก สะพานไทยเบลเยียมครับตรงไปก็จะเป็นถนนสาทร ส่วนด้านนี้ก็คือ จุฬาครับผม โรงพยาบาลจุฬาครับประตูฝั่งนี้ ฝั่งทางเข้ามาจากฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลจุฬาครับ มีรถไฟฟ้าวิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ ด้านหลัง วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในสวนลุมพินีครับผม ระหว่างรอ ดีกว่าจะไปเดินในตึกในห้างก็มานั่ง สูดอากาศเย็นๆในสวนสาธารณะดีกว่านะครับ ดูบรรยากาศร่มรื่นกว่าเยอะสบายตากว่าเยอะครับผม สวนลุมพินีฝั่ง โรงพยาบาลจุฬานะครับ จะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านไปผ่านมาตลอดนะครับ ด้านข้างโรงพยาบาลจุฬา อากาศดีครับวันนี้ รับออกซิเจน รับโอโซนสูดโอโซน สวนลุมพินีครับผมอากาศดีมากๆเลย คนเดินผ่านไปผ่านมา สดชื่นสดชื่น นี่พาเพื่อนๆมา เที่ยวชมนะครับ รับอากาศดีๆ ที่สวนลุมพินีกันครับผม ระหว่างรอเจ้านายงานวันเสาร์ครับงานวันเสาร์ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปมุดลงใต้ดิน ลานจอดรถเซ็นทรัลเวิลด์ต่อครับ น่าจะใกล้ได้เวลาละเที่ยงละ เดี๋ยวลง ไปอยู่ใต้ดินเซ็นทรัลเวิลด์กันต่อครับ อยู่บนนี้อากาศดีๆมาแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันเซ็นทรัลเวิลด์แล้วครับผม